พระอาทิตย์ตอนเช้า โอ้บรรยากาศดีคักเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับผมช่อง มักกินมักเที่ยว Channel ครับ วันนี้กะ พามาเบิ่งโคกหนองนาโมเดลนะครับเนาะ อ่ากะเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศกะ ตะเว็นกำลังสิตกดินเนาะ ทางพุ่นเพิ่นกะสิ ตั้งแท่งน้ำครับเจาะน้ำบาดาลเมื่อวานนี้ นะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้จะพาย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ ครับผมอ่าตัวโคกหนองนานะครับก็จะมี ตัวที่เป็นโคกนะครับแล้วก็สา นะครับอันนี้สาใบแรกนะครับแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นหน้า นะครับหน้าจะมีอยู่สามไร่ นะครับเป็น อ่า สานี่ครับก็จะมีสาข้างบนนะครับสากลาง แล้วก็มีอยู่สาข้างล่างตรง ตรงนี้นะครับที่เห็นเป็นโคกขึ้นมานี่ครับผมตั้งใจจะเอาว่านนอกดาว มาใส่ไว้ครับเป็นที่พักผ่อนให้ พ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องครับ มาเยี่ยมชมกับสีผ้ากันมาพักผ่อน นะครับ อันนี้ก็เพิ่งเซ็ตสดๆร้อนๆเลยครับผมผุ่นครับ ทางผุ่นยวงนาผุ่นครับ กำลังพากัน ตั้งแท่งน้ำครับ เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์ครับ ทีมงานจากขอนแก่นเพิ่นมาเฮ็ดให้ นะครับผมเดี๋ยวก็ชมบรรยากาศ รอบๆนะครับ กับบรรยากาศ กำลังตกดินครับผมดวงอาทิตย์
อันนี้เพิ่นกำลังสิเฮ็ดอัน อิหยังก็เจาะน้ำบาดาลแม่นบ่
ครับ <coughs> ตัว ระบบของ สานะครับผมว่าง แผนไว้ก็คือตรงนั้นครับเวลามีน้ำจากอ่ามันสำปะหลังนะครับ ไหลเข้ามา ก็จะให้น้ำเข้าไปในสาตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็ ผมก็จะให้เวลาน้ำมันล้นขึ้นมาครับมันก็จะไหลเข้ามาที่ช่องคลองใส่ไก่ตรงนี้ครับเนี่ยครับ คลองใส่ไก่ นะครับผม เวลามัน ล้นระดับหนึ่งเรามันก็จะลงไปที่ตรงนี้ครับ สา อ่าใหญ่ตัวตัวนี้ครับรับน้ำสุดท้ายหมู่ครับแล้วก็ทางปุ่นครับโอ้ไกลๆครับผม
อันนี้
ก็สิเป็น หมองที่ เอาน้ำออกไปครับถ้าน้ำมันล้นมันท่วมครับการมันขาดมันหยังสีหน้าครับผมเป็นการวางระบบ การจัดการน้ำครับ อันนี้ก็ออกแบบ อย่างดีเลยครับผมแล้วก็ คลองไส้ไก่เฮาก็สิมี น้ำเข้าไปในนาครับ นาแต่ละไร่แต่ละไร่แต่ว่า หม้องใดมันเต็มแล้วเราก็จะ ปิดไว้ครับ ถ้า ถึงเวลาเกี่ยวข้าวเราก็จะปล่อยน้ำครับ เข้ามาในคลองไส้ไก่แล้วก็ปล่อยลงเข้าสา นะครับผม อ๋อนี่ เปิดได้ อันนี้ก็สร้างประเทศ สวัสดีครับช่างครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับผม อ่าเฮ็ดโดนบ่ครับนี่จั่งสิแล้วครับ หรือว่า
เงินยังยังโดนกระทุ่มหนึงครับ
อ๋อ
เพราะว่ามื้อนี้ทีมงานแยกกันไปสองหม่องครับ
อ๋อ
ครับผมก็เลยมาช้าแม่นบ่ครับ
จ้า
ครับ
ขออนุญาตถ่ายอั่นวิดีโอได้เด้อจ้า
ครับเอาเลยครับโปรโมทให้ผมอย่างดีครับ
ครับอัน <laughs>
<laughs> ทีมงานมาแต่ไสกะจ้าเนี่ย
ไอ้ที่
บ้านเฮียดครับบ้านเฮียดบ้านสมรักแหละครับ
บ้านแฮด
ครับผมมาจากขอนแก่นเนาะ
อืม
ครับขอนแก่นบ้านเฮียด
สนใจกะจ้างได้เด้อจ้าทีมงานเจาะ
เดี๋ยวเสร็จครับ
เจาะน้ำบาดาล
ครับเพิ่นดังตั่วครับใน TikTok เพิ่นโอ้งานเพิ่นหลายครับ
<laughs>
ผมก็ รู้จักเพิ่นญ้อน TikTok นี่ล่ะ <laughs>
มามาจักจักคนนี่จ้ะ
ก็นี่แหละครับสี่คนครับ
อ๋อนี่อ๋ออันนั้นบ่แม่นเนาะ
อา
อ๋ออันนั้นคนของเรา
ก็ไปไปโคราชสี่หาคนครับ
อ๋อครับ
อืม
โอ้งานมันมาตรฐาน
เพื่อนก็เดินทางมาจากมุกครับติดผม
ครับ
ติด มุก สองอำสองฐานสองสามงาน
อันนี้ที่ผมเพิ่มเข้าไปมีโซโซลาร์เซลล์เนาะที่เป็นสปอตไลต์นะครับ
ครับติดตึ้งนั่นแหละครับเดี๋ยวแล้วสี่ไว้เบิ่งลัง
ครับครับครับ
<laughs>
ยาครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โบกมืออยู่พุ่นน่ะคุณแม่
ดีบ่พี่นี่
ดีครับดันกันมาแผลเต็มจ้ะ
อ๋อ
พอเราก็เห็นอยู่ครับ
อ๋อนั่นดิ
นี่มันจืดมันออกมาว่าหั่น
พอหมองไปมาช่วงบ่ายหอนก็บ่มีน้ำเลยครับของฝรั่ง
บ่ครับ
ครับ
เห็นอั่นพี่เพิ่นว่าอั่น ไปหม้องหนึ่งว่าน้ำเค็มว่าซั่นอยู่หมู่บ้านบ่
อ๋อครับ
<laughs> กำลังจะตกดิน มาสัมภาษณ์แหน่ เป็นจั่งใดพ่อ เป็นจั่งใดประทับใจบ่ครับ
ใจดีใจภูมิใจหลายๆหลาย
อืม
ความรู้สึกคุณพ่อรู้สึก
เออสวัสดีครับสวัสดีครับดีครับ
ครับผม <laughs> นี่คุณพ่อครับผม
อืม
เป็นจั่งใดพ่อความรู้สึก
ครับผม โอ้ยพ่อก็ดีใจหลายล่ะเอ้ย
<laughs>
อืมในชีวิตของพ่อนี่ อืมภูมิใจหลายนำลูกอืมที่ลูกได้เฮ็ดให้ที่ลูกได้เฮ็ดได้ทำให้พ่อกับแม่
<laughs>
อืมให้ได้เฮ็ดได้ทำ และมีหน้ามีตา อืม บ้านนำเมืองเพิ่น อืม นี่ก็อยากได้หยังก็ สมความคิดสมดังใจอยู่ดอก ก็ขอให้ลูกให้เต้านี่เจริญรุ่งเรือง เออเฮ็ดอิหยังก็ให้ได้ สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ อืมฮักลูก
ครับครับ <laughs> เอาไปเลี้ยงปลาเลี้ยง
เออเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเฮ็ดนาซั่นแหล้ว
เฮ็ดนานะพ่อเนาะ ครับผม
อืมอืมชีวิตบั้นปลาย
ตรงเดิน นั่นก็สิเป็นไร่นาสับสับปะหลัง
ชีวิตบั้นปลายของพ่อ อืมอืม
นะครับ
ครับครับ
โอเคครับพ่อเดี๋ยวผมย่างขึ้นไปเบื้องข้างบน
เออไปลาไปพู้นพู้นสุดๆพู้น
ครับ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 
ครับครับ
ครับผมเป็น รอบๆนี้ก็สิเป็น สำหรับปลูกมันสำปะหลังครับ อืมตัวนี้เป็นสาข้างบนนะครับ ผมก็มีการใช้กันน้ำ นะครับ <coughs> บรรยากาศครับ ช่วงเย็นๆนะครับเนาะ นี่ ก็ มีการพันน้ำเขาครับ เราก็จะมีเวลามันหล่น นะครับเราก็จะมีการเอาน้ำออก เอาไปคล้องใส่ไก่เนาะ นะครับ
อันนี้น้ำธรรมชาติบ่น้ำมันออกมาเองเนาะ
แม่นครับผมขุดแล้วก็ออกมานะครับผม
น้ำใสใส
ทีมงานขุดก็โอ้ขุดงามครับมาตรฐานเลย บรรยากาศ นะครับผม
ข้างบนนี่ก็สิท่าเอาไว้ปลูกมันปลูกอ้อยแม่นบ่
อืม
ปลูก ปลูกพืช เขาเอิ้นว่าหยังเกาะแบบซุม อิหยังเกาะ ปลูกพืช
เกิดไอ้ ไร่หรือเปล่า
อืม
ครับข้างๆเพิ่นเป็นป่ายางพารา นะครับป่ายางพารา ครับ ข้างบนผมก็ จัดการเฮ็ดถนนนะครับ ผมเรียบ นะครับ อ่าเขตแดนของที่ขึ้นไปพูดบนละครับ เอาไปจัดการในการ อ่า เอาปุ๋ยมาใส่นะครับ หรือว่าจะ รถเก็บผลผลิตเฮานะครับที่เป็นรถหกล้อจังซี่ครับสามารถวิ่งขึ้นไปได้ แบบบ่มีปัญหาอิหยังนะครับ
รถสวนได้พู้นแหล้วรถสองเลนเนาะ
ครับโอ้
ถนนสองเลน
ใหญ่แห้งครับถนน ครับมองจากมุมนี้ก็ สวยครับผมบรรยากาศ พ่อแม่เพิ่นก็ดูแลให้ นะครับ <coughs> ตรงนี้ก็สิเป็น ตัวน้ำเขาครับ เพราะว่าที่มันระดับมันต่างกันนะครับ เวลาน้ำมาจากข้างบนครับสิมีสองจุด จุดหนึ่งก็คือเขาสาครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเขา อ่า คลองใส่ไก่ครับ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ จะปิดไว้ครับบ่ให้เขาคลองใส่ไก่เพราะว่า เพิ่งเพิ่งขุดครับ ขุดแล้วก็ <coughs> ย่านมันพังครับ เพราะว่าดินอยู่นี่มันเป็นดินทรายนะครับผม ก็พยายามที่จะ ป้องกันแก้ไขเต็มที่เลยครับนี่ครับ ปากท่อนะครับเอาปูนมาอ่า
ฉาบ
ฉาบไว้ครับนะครับผมถ้ามองจากตรงนี้ก็สิเป็นสาข้างบนสากลางนะครับข้างล่างพูนมองพันน้ำออกไปถนนครับหน้าก็มีสามไร่ครับผมเฮ็ดพอได้กินครับบ่ได้ค้าได้ขายนะครับผมแบบพอเพียงนะครับอันนี้เป็นเขตแดนของเพิ่นนะครับ กับวิวสวยๆเนาะมื้อนี้เนาะ
เฮานึกว่าตะวันตกดินนะทันได้ตกอยู่
อืมนี่ดวงอาทิตย์ตกดิน
มันลับขอบฟ้าเฉย
ครับผม
ๆ <laughs> อันทางนี่ก็สิเป็นทางลาดยางจ้ะติดถนนใหญ่นะ
มานี่ยายมานี่
เอามาแต่แม่พ่อใหญ่เอามานำกันตัว
สัมผัสแล้ว
เด้ซ่องหยังวะ
ช่องหยังช่องมา
ต้องมากินมักเที่ยว
สวัสดีค่ะเอ่อซ่อง
นะครับ นี่คุณแม่ครับผม
นี่คุณแม่เอ่ออันอันนี้เด้อค่ะ เด้
ครับ
ออันนี้ซ่องนี่ซ่องมักกินมักเที่ยว
เออเป็นไงครับเป็นได้แม่โคกหนองนา
แม่นบ่ โอ้ยโคกหนองนาก็งามก็ดีใจล่ะเนาะดีใจหลายคือหยังนี่
ดีใจบ่ครับ <laughs>
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ
อืมอยากมีนำเพิ่นเฮ็ดจั่งใดผลงานของลูก
ครับ
เออ ลูกก็บั้นปลายชีวิตก็มีได้สู้ได้ก็ญ้อนลูกนี่ล่ะ
ครับ
มีไว้ก็มีไว้แต่ลูกนี่ล่ะ เออ แม่ก็ดีใจหลายเด้อพี่น้องเอ้ยอันใดก็บ่เท่อลูกดอก
ครับ
อืม ลูกก็เฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้ยามนี้ล่ะยามใหญ่อันนี้ส่ำนี้ล่ะก็จักคิดจักได้ คนเราก็บ่สู้มันก็บ่ได้ อืมถ้าสู้มันก็จั่งได้ อืมจั่งซั้นล่ะ
ครับครับครับ
ให้สู้เอาเด้อพี่น้องเอ้ยเออ
ครับ <laughs>
ผู้ใดก็ยังบ่ทันประสบผลสำเร็จก็ให้ขอประสบผลสำเร็จเด้อ
ครับครับ
พี่น้องเอ้ยอืมสู้ๆเพื่อลูกอืมพ่อแม่ก็อยู่ได้นำลูกนี่ล่ะลูกก็อยู่ได้นำพ่อแม่นี่ล่ะ
ครับครับครับ
เออมีชีวิตดีมามื้อนี้ก็มีลูกนี่ล่ะพอได้เป็นบันแดงล่าแดโอ้บันบันบัน
แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจ เอ
<laughs>
อขอให้ลูก อืม อันนี้ อืม ขอให้ลูกวิชา มีความประสบผลสำเร็จ อืม ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่สมปรารถนาเด้อหล่าเอ้ย
อือฮึ
เออแม่มีความสุขหลาย
ครับสา
เออจ้ะอืมมีร้อยล้านพันล้านเดั้อเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อซอยสนับสนุนเป็นแรงเชียร์แรงใจในเด้อจ้าเด้อของลูกชายคนนี้
ธุ ขอบคุณหลายๆคร บ <chuckles> ครับ ครับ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 
เอออืม อืมชอฝากช่องอันอีแหล่ผ้า
ขอบ ครับ
Channel นำในเด้อเออซอยกดไลค์กดแชร์นำแน่ค่ะ
<chuckles> อืม
เอา
ครับครับ
อืม เอาคลิปหน้าเบิ่งกันอีกเนาะค่ะเนาะเออขอให้เจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนเด้อจ้าผู้ใดเบิ่งแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีพี่ตา
ครับ ครับ <chuckles>
สวัสดีครับ
ครับ บรรยากาศโคกหนองนาเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งครับผมจุดเริ่มต้น เล็กๆน้อยๆจากความสุขนะครับเนาะ หลีกหนีความวุ่นวายของชีวิตครับมาอยู่กับธรรมชาติ ครับผมต่อไปสิเป็นจั่งใด นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาอัปเดตนะครับเนาะ สิออกในรูปแบบใด ครับ มื้อนี้ก็ พามาชมนะครับแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับฝาก เป็นกำลังใจ ฝากติดตามนี้นะครับเด้อช่องเล็กๆนะครับผม หัดเฮ็ดหัดทำเนาะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ นะครับผม ครับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม